นี่ครับ ตรวจสอบประวัตินะครับ เรามา ที่พท.ปทุมธานีนะครับ เพื่อมารับเอกสารนะครับ นะครับ กองทะเบียนประวัติอาชญากร นะครับ ที่พท.ปทุมธานีนะครับเนี่ยฮะ ภาคหนึ่งนะครับ ตอนนี้เดินมาเอาแล้วก็ ขั้นตอนก็ครับก็คือ เข้าไปประตูนี้นะครับ แล้วก็ติดต่อนะครับ ถ้าเกิดเรายื่นออนไลน์แล้วนะครับ ติดต่อยื่นบัตรประชาชนหนึ่ง แล้วก็ด้วยเงิน100 บาทนะครับ แล้วก็นั่งรอนะครับ จะได้เอกสาร การตรวจสอบประวัติชุดนี้มานะครับ แล้วก็จะเป็นใบเสร็จนะครับนี่ฮะ ใบเสร็จรับเงินนะครับ ง่ายนิดเดียวครับ ตรงนี้ ยื่นออนไลน์นะครับ ตรงนี้ ส่วนขั้นตอน ข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ ตรงนี้พท.ปทุมธานีนะครับ ตรงนี้ นะครับ วิธีการมารับ ไปตรวจ สอบ ประวัตินะครับนี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยครับ
พอเข้ามาถึงข้างในนะครับ เราก็ยื่นบัตรประชาชนแล้วก็เงิน100 บาทนะครับ เตรียม นะครับ พอยื่นเสร็จปุ๊บเราก็มานั่งรอเรียกชื่อนะครับ เพื่อไปเซ็น ชื่อรับเอกสารนะครับ ตรวจประวัติอาชญากรนะครับ ง่ายนิดเดียวเลยครับ แค่นี้ครับ มาถึงขั้นตอนการยื่น ตรวจสอบประวัติทางแอป Lalamove นะครับ วิธีการก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมาดู เราถ่ายรูปไว้นะครับ ก็กดที่ค้างภาพนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่แอปเขาสั่งนะครับ แล้วก็ เสร็จการ